kx91-3s2 นะครับปั๊มไม่มีแรง เอาลองปั๊มหนึ่ง เร่งหน่อย ต่อ ปั๊มสองผมตับตั้งขึ้นไป ได้นิดนึง ปั๊มหนึ่ง โอเคครับ ปั๊มมีปัญหานะครับ ต้องรื้อไปทำนะครับ อันนี้เวทไม่ต้องถอดนะครับเราถอดแค่หูเวทแล้วก็ถอดท่อเสียออก มันจะยกได้พอดี แต่บางคนเขาก็ไม่ถอดท่อนะแต่ผมไม่มีความสามารถเอาออกได้ ฝีมือยังไม่ถึง ต้องถอดครับ น็อตยึดปั๊มจะมีสองตัว นี่ตัวหนึ่งกับข้างล่างตัวหนึ่ง รื้อแล้วนะครับ รู้สึกว่าค่อนข้างจะ เป็นรอย บล็อกก็เป็นรอยนะครับ ก็หลวมนะครับเป็นฝ้า โอเค ล็อกเราไปแล้วตอนนะครับ เพราะว่า เปลี่ยนนิ้วก็เปลี่ยนครับ เราเล็บแบบง่ายๆครับ ไม่มีลงทุน ไม่ใช่มาตรฐานแต่ร้อยนะครับ ใช้งานฝีมือล้วนๆ รับประกันความแรง เดี๋ยวให้น้องแรปกันครับ จะมาประกอบให้ดู อีกเยอะ นี่ครับรอย เมื่อกี้นี่น้องขัดไปแล้วนะครับกระดาษทรายหมดไปแผ่นหนึ่งแล้ว จะต้องแรปให้เรียบๆ นี่ก็เรือประกอบนะครับ ล้อเพจเราเปลี่ยนไปนะครับ มันเกินเยียวยาแล้ว เป็นนิ้วใหม่ ใส่นิ้วนะครับ ทำมือหน่อยวันนี้ ทำหลายอย่างครับทำเครื่องทำกล่อง ทำคนเดียวครับวันนี้ จะมีเพื่อนทำเครื่องครับ อยู่35ในตำนาน อุ้ยมีสัตว์ปีกด้วย วันนี้เราทำแค่ปั๊ม ชุดนิ้วนะครับ ปั๊ม1ปั๊ม2ที่มันไม่มีแรง ปั๊ม3ยัง ชุดท่อนท้ายอะครับปั๊มชาร์จอะมันยังโอเคอยู่ แล้วก็เสนอราคาไปแค่ชุดหน้าแค่นั้นเอง ก็เลยทำแค่นี้ เดี๋ยวมาดูตอนประกอบกันครับ ติดตั้งตัวรถเดี๋ยวเช็คแรงดันให้ดู นี่เรามาใส่ ครับ ตอนแรกก็ว่าจะใส่แค่ปั๊มนะครับ ย้อยขาด ขาดไม่เท่าไหร่แท่นเครื่องอีก ซีลรั่ว ซีลหน้าเครื่องก็รั่ว จัดหมดเลยครับ แท่นเครื่องซีลหน้าเครื่องซีลท้ายเครื่อง ยอย แรกก็ว่าจะได้สตาร์ทละ หมดเปลี่ยนแท่นเครื่องอยู่ ทำงาน เร่งกับฝน เดิน เบาสุดเบาสุด เบาสุดแล้วใช่ไหม อ้าวเดิน ฝั่งโน้นด้วย ดินไปเลย ไหนดูเกียร์หน่อยเช็คปั๊มหนึ่ง เดินเบา ปั๊มสอง เดินเบา ปั๊มสามหน่อย โอเค ปั๊มซ่อมนะครับ kx91-3s2 โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับแรงปี๊ดปาร์ต สำหรับปั๊มลูกนี้